สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีธนูถือได้ว่าเป็นราศีที่ 9 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีธนูก็คือคนยิงธนู ชาวราศีนี้เป็นคนร่าเริง เป็นคนฉลาด และรักอิสรภาพ ด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว คนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น และมีหลักการ พวกเขามีความกระหายที่จะเรียนรู้และเดินทาง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและกระตือรือร้น ชาวราศีธนูจึงเป็นหนึ่งในนักเดินทางที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางจากราศีทั้งหมด จิตใจที่เปิดกว้างและมุมมองที่ยึดหลักปรัชญาผลักดันให้พวกเขาออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาความหมายของชีวิต
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้เช่นเคยอาจารย์มีโอกาสมาทำคลิปเติมกำลังใจนะครับ จะมาในหัวข้อโชคหล่นทับ สิ่งนี้จะให้โชคกับท่านก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาข้างใน เช่นเคยนะครับ ขอให้ทุกท่านมาเช็คพลังงานเบื้องต้นดูก่อนนะครับว่าพลังงานมันตรงกับชีวิตท่านไหมนะครับ ถ้าตรงก็ขอให้ดูเนื้อหาข้างในคลิปต่อไปได้นะครับ ถ้าไม่ตรงก็ให้ปิดคลิปไปได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคลิปสุ่มนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับบางท่าน และก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับ ขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังเก็บแต่สิ่งที่ดีเพื่อเติมกำลังใจให้กับตัวเองนะครับ ตามหัวข้อนะครับ โชคหล่นทับ สิ่งนี้จะให้โชคกับท่านนะครับ อาจารย์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ขอให้พลังงานบทนี้ออกมาให้ตรงกับคนที่มีโอกาสได้เปิดเข้ามารับฟังนะครับ เอาละครับกัลยาณมิตร พลังงานที่ขึ้นมาวันนี้มันเป็นพลังงานแห่งการหลุดพ้น อาจารย์ขอขยายความนะครับ หมายความว่าในอดีตที่ผ่านมา ปัญหาต่างๆ ความเจ็บช้ำ ความเจ็บปวดที่ท่านประสบพบเจอมา มันไม่ใช่น้อยๆ มันไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆ แค่เดือน2เดือน มันเป็นระยะเวลา3ปี4ปีเข้ามาแล้วที่ท่านจะต้องทนกับความรู้สึกเจ็บปวดนี้มา และในช่วงปี2ปีหลัง ท่านได้เริ่มหันหน้าเข้าหาธรรมะ เอาธรรมะเข้าข่มแล้ว จากในอดีตจากที่เคยหวังแล้วหวังอีก หวังไม่รู้กี่หวังว่าจะให้ชีวิตมันดีขึ้น จะให้มันเกิดความโชคดีกับชีวิต แต่มันก็จะเหมือนว่าเป็นเพียงแค่ความหวัง และตลอดที่ผ่านมาท่านได้เอาธรรมะเข้าข่มด้วยการสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิ จนตอนนี้ ท่านถือได้ว่า บรรลุไปขั้นหนึ่งแล้ว ขั้นหนึ่งนี้หมายความว่าท่านไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ทุกวันนี้ ได้สวดมนต์ทำใจให้สบายก็อยู่ได้ละ ทุกอย่างมันบรรเทา มันโปร่งละ นี่คือพลังงานวันนี้นะครับ และ หลังจากนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ดาวราหูย้ายนะครับ หลายๆท่านได้ไปไหว้ต้อนรับและหลายๆท่านได้ไหว้ที่บ้านนะครับ สิ่งดีๆ โชคกำลังจะหล่นทับ คือการเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาหาท่าน ทั้งๆที่ท่านไม่ต้องการแต่ดวงท่านเปิดแล้ว เนื่องจากว่า มันเป็นระยะเวลานานพอสมควรที่ท่านรับกรรมมา มันเป็นช่วงของการ ปลดปล่อย มันเป็นช่วงของความเป็นอิสระนะครับ ท่านจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง แต่ทีนี้เนี่ย สิ่งใดจะให้โชคกับท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ เขาเรียกว่าพลังงานที่คอยดูแลท่านอยู่ในรอบๆบ้านอยู่ตอนนี้ครับ เหมือนมันผุดขึ้นมาว่าอยากให้ท่านนะครับ ลองนึกดูในอดีตในวัยเด็กนะครับ นึกถึงความสามารถของตัวเอง ท่านมีความสามารถอยู่ลึกๆ ท่านลองนึกดูนะครับว่าเด็กๆเคยไปช่วยพ่อแม่ขายของไหม เคยไปทำอะไรไหม ทำขนมไหม หรืออะไรต่างๆนานา อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างพลังงานมานะครับ ให้ท่านนำความสามารถเหล่านั้นล่ะ กลับมาใช้ กลับมาประยุกต์ใช้ณปัจจุบันเพื่อให้เกิดประโยชน์ อาจจะเอามาปรับ อาจจะเอามาทำเป็นธุรกิจเป็นแนวทางหาเงิน จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จได้นะครับ ลองนึกดูให้ดีนะครับ ท่านมีเขาเรียกว่ามีของอยู่ในตัวนะตอนนี้ ขอให้เอาออกมาใช้ไม่ว่าจะเป็น skill การขาย skill การสอน การอดทนต่างๆ หรือสมัยเรียนท่านทำอย่างไร ท่านถึงเรียนเก่ง หรือท่านถึงผ่านพ้นจุดวิกฤตในสมัยเด็กมาได้ เพราะฉะนั้นให้เอามาใช้กับตอนนี้ อาจจะเอามาต่อยอดมาเป็นเขาเรียกว่าประยุกต์สอนคนเล่าเรื่องให้คนฟัง หรือถ้าใครมี เขาเรียกว่าทักษะในการขายตั้งแต่เด็กแล้ว แต่โตมาไม่ชอบทำงานประจำ ไปทำงานประจำแล้วชีวิตล้มเหลว ชีวิตดิ่งลง และตอนนี้แหละถึงเวลาที่ท่านจะต้องเอาทักษะความสามารถพิเศษของท่านตั้งแต่วัยเด็กกลับมาใช้ กลับมา เขาเรียกว่าจุดไฟ
จุดประกายความหวังขึ้นมานะครับ ถ้าท่านได้ทำสิ่งนี้ได้ถูกทางแล้วนะครับ แนวโน้มโอกาสดีๆช่องทางดีๆจะเริ่มเปิดให้ท่านนะครับนี่คือพลังงานดีๆแล้วโชคก็จะเข้ามาหาท่านแบบปาฏิหาริย์แบบไม่ต้องร้องขอมันจะมาเองเพราะในอดีตท่านร้องขอมาเยอะแล้วแต่มันไม่มาไงโชคแต่ตอนนี้มันถึงเวลาจะเป็นของท่านแล้วโชคมันจะมาหาท่านแล้วยังไงอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับพลังงานในวันนี้ด้วยนะครับลองนึกนะมันเป็นไปไม่ได้ว่าท่านจะไม่มีความสามารถพิเศษหลายๆคนจะมีความสามารถเฉพาะตนไม่เหมือนกันบางคนอยู่บ้านนอกสมัยเด็กไปจับปูจับปลาเก่งมากนะครับเอาปลามาขายเพื่อเลี้ยงครอบครัวเอาปลามาขายเอา กุ้งหอยปูปลามาขายเพื่อส่งตัวเอง มีเงินค่าขนมตัวเองไปโรงเรียนนี่ก็คือทักษะนี่ก็คือ ความสามารถพิเศษของท่านนะครับอาจารย์ไม่ได้หมายความว่าถ้าท่านมีความสามารถอย่างนี้จะให้ท่านกลับไปจับปูจับปลาขายนะอาจจะลองเอามาประยุกต์ใช้เปิดช่อง YouTube สอนวิธีเอาตัวรอดวิธี ไปหาเพื่อเลี้ยงอาชีพตนให้คนดูอะไรแบบนี้คือทุกอย่างมันต่อยอด มันสามารถที่จะเอามาประยุกต์ได้เพราะท่านเก่งไง ถ้าท่านเก่งท่านก็จะมีความรู้ท่านก็จะมีเรื่องราวมาถ่ายทอดดังนั้นแล้วกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนอนนะครับตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดว่าท่านได้เสียไปแล้วหรือคุณปู่คุณย่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะครับให้ช่วยมาดลบันดาลให้ช่วยมาเข้าฝันให้เกิดไอเดียปิ๊งแวบนะครับให้เกิดไอเดียในการสร้างสรรค์งานเกิดไอเดียในการสร้างสรรค์เงินนะครับแล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตท่านท่านจะเห็นไอเดียท่านจะมีสภาวะปิ๊งแวบขึ้นมาอ๋อทำอย่างนี้ต้องดีแน่นอนนะครับที่สำคัญต้องมีความพยายามต้องมีความที่อยากจะได้นะครับเพราะดวงเปิดแล้วดังนั้นแล้วก็ขอให้พยายามเขาเรียกว่า ใส่ความกระตือรือร้นให้กับชีวิตลุกขึ้นมานะครับงานเก่าๆความสามารถเก่าๆเอามาปัดฝุ่นทำรับรองนะครับ จุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับชีวิตท่านแน่นอนนะครับเอาละครับกัลยาณมิตรทั้งหลายถ้าเกิดว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าพลังงานมันตรงและลองนึกถึงวัยเด็กมันก็ตรงใช่เคยมีความสามารถอย่างนี้เคยทำอย่างนี้ก็ช่วยมา เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับและต่อไปนี้คิดว่าอยากจะทำอะไรลองเอามาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันหลายๆคนมาแชร์กันมันก็จะเกิดเป็นไอเดียที่มหัศจรรย์มากที่สุดนะครับก่อนจะจากอาจารย์ก็ฝากกัลยาณมิตรกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาและมันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ทุกๆท่านเลยนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ